โอเคนะครับ ครูห่านก็ เดี๋ยวเราก็อีกสักครู่นะครับ เราก็จะมาเริ่มกันนะครับนักเรียน อีกสักครู่นะครับ Check status นี่อยู่นี่เอง Unit 4โอเค โอเค เราก็หน้า 87 ใช่ไหม เราก็มาต่อนะครับ อันนี้ก็เป็น เราก็มาต่อที่หน้า 87 นะครับ หน้า 87 บริเวณครึ่งหลังนะครับ Scan for details นะครับ Scanning for details นะครับ Scanning for details The Juber's mission is to make more wildlife film than anyone else. The Juber's mission is to make more wildlife film than anyone else. True or false? เชิญครับนักเรียน True or false ครับนักเรียน คิดว่าประโยคนี้ที่พูดนี่มันถูกหรือผิดครับ เชิญตอบได้นะครับ True or false? มีใครตอบไหมเนี่ย โอเคนะครับ ก็ต้องเป็น mission ของเขาเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าเขาต้องการที่จะทำหนังให้มากกว่าคนอื่น แต่เขาทำเพื่อรักษาสัตว์ป่านะครับ ตอนนี้ข้อนี้ก็ต้องเป็น false นะครับ เสียงรถมันเยอะมากนะครับ ค่อนข้างจะน่ารำคาญ โอเค น่าจะดีขึ้นนะครับ Joubert often live in a tent among animals นะครับ อาศัยอยู่ในเต็นท์ท่ามกลางสัตว์ป่านะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้อง จริงๆนะครับนักเรียน ถ้าเกิดนักเรียนพิมพ์คำว่า Derek and Beverly Joubert นะครับ ลงไปใน YouTube นะครับ ก็จะมีสารคดีของเขานะครับ ซึ่งเป็นสารคดีที่บอกได้เลยว่า สวยงามมากๆนะครับ สวยงามมากๆ ถ่ายภาพระดับพรีเมียมนะครับ ระดับโปรเรียกพี่นะครับ พี่เก่งจังเลยอะไรเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ โอเค เราก็ The Joubert Film Animals only during the daylight Joubert Film ทำหนังเฉพาะตอนที่กลางวัน อันนี้ก็ false นะครับ ถ้าเราไปดูในเนื้อเรื่องเราก็คงจำได้นะครับ So far the Jouberts have made 12 films for National Geographic. Yeah or no? No นะครับ no เพราะว่ามันทำ25 เรื่องนะครับนี่ก็ false นะครับ More than once นะครับ เอ้ย อะไรเนี่ยครับสักครู่นะครับ More than once นะครับ Joubert had to swim through the water with a hungry rhino ใช่เขาสวิมไปวิ่งว่ายฝ่าน้ำนะครับ ท่ามกลางไรโนผู้หิวโหย มันไม่ใช่นะครับ มันก็ต้องเป็น crocodile นะครับ crocodile นะครับ มันเกือบจะถูกนะครับข้อนี้แต่ว่ามันผิด มันถ้าเกิดเปลี่ยน rhino เป็น crocodile มันก็ถูกนะครับ It took the Joubert 7 years to make the last lion films. No, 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 no นะครับ ไม่ใช่ 7 years เออใช่ไหม 7 years ขอดูนิดนึงนะครับ ครูห่านก็ไม่ค่อยได้ ไม่แน่ใจนักนะครับ เดี๋ยวเลื่อนมาดูนิดนึงนะครับ อันนี้ก็คือพารากราฟที่1พารากราฟที่27 years นี่นะครับนักเรียน นี่เป็นสิ่งบ่งบอกนะครับว่าเขาติดตามทำหนังเรื่องนี้7 ปีนะครับ เรื่อง The Last Lions นะครับ โอเค เราก็มาต่อนะครับ ก็ 7 years ก็แสดงว่ามันก็เป็น true นะครับ true true to be true นะครับ จริงก็ต้องเป็นจริงนะครับ The Tubers try to become part of the natural environment นะครับ the natural environment จูเบิร์ตเนี่ยก็พยายามที่จะเป็นส่วนหนึ่ง ก็ถูกต้องนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยให้เขาราบรื่นในการทำงานนะครับ The Tubers tell people that they must act before the wild animals are gone. Yes, that's exactly right นะครับนักเรียนก็ต้องเป็น true นะครับ The Tubers form a new company to move the animals to protect the area. เชิญครับ เชิญตอบได้ครับนักเรียน นักเรียนตอบบ้างก็ได้นะครับ เดี๋ยวกลายเป็นครูหันทำให้หมด โอเค True or false ครับ เชิญครับ โอเค อันนี้ก็ต้องเป็น from new company to move animal false นะครับ โอเคนะครับ เราก็จบไปในแบบหัดนี้แล้วนะครับ อันนี้เป็น homework ครั้งที่เท่าไหร่เนี่ย ครั้งที่ 4 แล้วนะครับนักเรียน homework ครั้งที่ 4 โอเค เอารูปสัตว์มาแปะบ้าง โอเคนะครับ อันนี้ครูห่านก็เอารูปสัตว์แปะ เราก็มาต่อกันในหน้า 88 นะครับ making inference นะครับ making inference making inference and drawing conclusions. Answer these questions you need for infer the answer and draw your own conclusions because the answers are not directly stated in the reading like complete sentences นะครับ What kind of life do the Jubirds live นะครับชีวิตสไตล์ไหนนะครับ ที่จูเบิร์ตเนี่ยอาศัยดำรงชีวิตอยู่ คือนักเรียนครับคำถามแบบเนี้ยคำตอบที่มันมีในหนังสือมันไม่ได้มีเป๊ะๆนะครับนักเรียน มีใครจะตอบได้ไหมลองดูดิครับ เดี๋ยวครูหันให้เวลา10 30 วินาทีนะครับ เชิญครับ มีใครตอบได้ไหมเอ่ย ลองดูนะครับ โอเคนะครับ มีใครตอบได้ไหมเนี่ยครับ ไม่มีเลย โอเคครับ ถ้าเกิดไม่มีใครตอบครูหันก็จะตอบเองนะครับ What kind of life Hubert live นะครับ ก็ชีวิตของจูเบิร์ตตามในเนื้อเรื่องนะครับ ก็จูเบิร์ตก็อาศัยอยู่กับ ก็อยู่ด้วยกันสองคนนะครับ ก็อยู่ตามลำพัง ห่างไกลจากหมู่บ้านนะครับ ก็ live alone far from, far from any village นะครับ They นะครับครูหันก็เขียน They live alone far from โอเคนะครับ เขาก็อาศัยอยู่ตามลำพังนะครับ แล้วก็อยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านใด ๆ แล้วก็มีชีวิตอยู่ท่ามกลางสัตว์ป่า among wildlife นะครับ wildlife ตัวนี้ครูหันเปลี่ยนเป็น wildlife น่าจะดีกว่า โอเค What are the dangers of their filmmaking work? What are the danger นะครับ เชิญครับ อะไรคือความอันตรายนะครับ ในการที่ถ่ายทำหนังนะครับ อะไรคืออันตราย มีใครตอบได้ไหมเอ่ย โอเคนะครับ ครูฮานก็รอคำตอบก็ไม่มี ก็ขออนุญาตตอบเองนะครับก็ The dangers of their filmmaking works are wildlife. The danger of their filmmaking work ครับ Wildlife nearby ก็คือเขาก็อยู่ท่ามกลางสัตว์ร้ายนะครับ สัตว์ร้ายสัตว์ป่าที่ สัตว์ร้ายสัตว์ป่านะครับที่อันตราย Why do the Joubert try not to disturb the animals they are filming นะครับ อะไรคือเหตุผลว่า ทำไมจูเบิร์ตถึงไม่รบกวนสัตว์ขณะที่เขากำลังถ่ายทำ นักเรียนครับคำตอบนี้มันก็คงไม่มี ในหนังสือนะครับนักเรียน คำตอบนี้มันก็คงไม่มีในหนังสือ สิ่งหนึ่งก็คือ ต้องคิดเอง การที่แบบว่า สัตว์มันก็อยู่ของมันตามลำพังแล้วเราไป ยุ่งยากไป ก็เหมือนกับสมมติว่าเราง่ายๆก็คือสมมติว่า เราทำงานเราใช้ชีวิตเงี้ยอยู่ดีๆมันก็มีคนมาตามเราทั้งวี่ทั้งวันเงี้ย นักเรียนจะรู้สึกไง นักเรียนก็ต้องรู้สึกที่จะ ทำไมครับ นักเรียนก็ต้อง รู้สึกที่จะ รำคาญเป็นธรรมดาถูกไหมครับ มีคนมาตามเรา ทั้งวันเลย ก็เป็นธรรมดาที่เราจะต้องเบื่อหน่ายจะต้องเซ็งจะต้องหงุดหงิดนะครับชีวิตมันก็ไม่เป็นธรรมชาติ ก็คือ don't want to make animal angry นะครับ They don't want to make animal angry นะครับ บอกนักเรียนอย่างหนึ่งนะครับว่า วิดีโอที่บันทึกการเรียนการสอนตอนนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับว่านักเรียนหลายคนก็เห็นความสำคัญของวิดีโอบันทึกการเรียนการสอนนะครับก็ เปิดใช้งานได้เยอะขึ้นนะครับ ก็รู้สึกดีนะครับว่ามันก็เป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนนะครับนักเรียนก็ลองไปใช้ดูนะครับครูหานว่ามันก็มีประโยชน์นะครับ โอเค ในข้อต่อมานะครับWhat do Jubert นะครับ What do Jubert believe their films can do? What do Jubert believe their films can do นะครับอันนี้เขาก็ถามว่าจูเบิร์ตเนี่ยเชื่อว่าไอ้หนังที่เขาทำเนี่ยมันจะช่วยอะไรเขาได้บ้างนะครับ นักเรียนครับสิ่งที่เขาทำ ทำไมเขาถึงมาทำหนังเกี่ยวกับ largest animal เกี่ยวกับสัตว์ ตัวใหญ่ๆนะครับ ทำไมเขาถึงมาทำนะครับ ที่มาที่ไปก็คือเพราะว่าเขาต้องการปกป้องสัตว์ใช่ไหมครับ ทีนี้ต่อคำถามนี้ก็คือว่า เขาก็เชื่อว่าไอ้หนังที่ทำไปเนี่ยมันจะเห็นความสวยงาม ความสง่างามของสัตว์ป่านะครับ ที่ ที่ถ้าเกิดคนได้พบได้เห็นเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันน่าสนใจ มันรู้สึกดี ที่มีสัตว์ป่าไว้ มันก็ช่วยปกป้องสัตว์ป่าได้ ใช่ไหมครับ อันนี้เราค่อยๆคิดย้อนกลับไปว่าเหตุผลที่ทำหนังเนี่ยก็เพื่อให้มัน เวลาจะทำภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันเป็นภาพยนตร์เป็นภาพเคลื่อนไหวเนี่ย มนุษย์เรามันก็สนใจอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะครับ นี่ก็มนุษย์ก็เกิดความสนใจ สนใจเสร็จแล้วยังไงต่อก็ต้องปกป้องปกปักรักษามันไว้ เพราะอยากดูไปนานๆ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ what do you believe ก็ they believe that films can protect largest animal and other wildlife นะครับ They believe นะครับ They believe that film can protect นะครับ Can protect largest animal and other wildlife โอเค เขียนติดกันนะครับอันนี้ โอเค ข้อต่อมานะครับ If you are asked about tubers นักเรียนครับ วันนี้เราก็คงจะจบประมาณนี้ เดี๋ยวครูหันตีเส้นไว้ก่อนนะครับ แล้วก็โอเค If you ask the tubers what they will be doing for 5 years from now, what do they think they would say? What do you think they would say? นักเรียนครับคำตอบนี้ในหนังสือมันไม่มีหรอกนะครับ สิ่งที่จะช่วยให้เราตอบได้ก็คือจินตนาการนะครับ จินตนาการสำคัญกว่าสติปัญญานะครับ ถ้าเกิดนักเรียนท่านใดนะครับ ในเมื่อคุณครูห่านพูดเรื่องนี้แล้วก็ขออนุญาตตอกย้ำย้ำเตือนนะครับ จินตนาการสำคัญกว่าสติปัญญาไอน์สไตน์ได้เคยกล่าวไว้นะครับ ก็คือถ้าเกิดนักเรียนเนี่ย ไม่ค่อยมีจินตนาการหรือรู้สึกว่าตัวเองขาดจินตนาการ คือทำอะไรก็นึกเป็นภาพนึกเป็นอะไรไม่ออกนะครับ นักเรียนสามารถไปฝึกเรื่องจินตนาการได้โดย ให้ไปฝึกวาดรูป นะครับ ทีนี้ คุณจะวาดรูปสวยไม่สวยไม่เกี่ยว แต่ว่าคุณ ต้องดึงเอาจินตนาการออกมานะครับ จินตนาการเป็นเรื่องสำคัญมากในชีวิตนะครับ อย่างเช่นคุณจะทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย คุณจินตนาการไปก่อนว่าปัญหามันมีอะไรบ้าง มันประสบความสำเร็จยังไงบ้างอะไรเงี้ย เวลาไปทำแล้วมันโอกาสผิดพลาดมันจะน้อยลง นี่ไง นี่คือคุณค่าของจินตนาการ นักเรียนจำคำนี้ไว้นะครับ imagine นะครับ imagination นะครับ จินตนาการนะครับ นักเรียนก็ไปฝึก ใครไม่มีก็ไม่มีข้ออ้างนะครับ นักเรียนก็ไปฝึกวาดลงวาดรูปนะครับ หรือถ้าไม่รู้จะทำยังไงก็มาปรึกษากันได้นะครับ คุณครูหานยินดีนะครับ เพราะว่านักเรียนทำงานทำอาชีพ จะเรียนหนังสืออะไรเงี้ยไม่แล้วไม่มีจินตนาการอยู่จะเหนื่อยมากนะครับ ขอบอก โอเคนะครับครูหานพูดเรื่อง imagination ไว้เท่านี้นะครับ ในข้อนี้นะครับ 5 ปีจากนี้เขาจะทำอะไร ในเมื่อสิ่งที่เขาทำมาก็คือปกปักรักษา largest animal ใหญ่นะครับ เขาก็คงจะต้องทำสิ่งนี้ต่อไปนะครับ แล้วก็ทำในประสิทธิภาพที่สูงกว่านี้นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ครูหานพูดได้นะครับ They will continue doing this one for the next 5 year with the larger project นะครับ to save for more about largest animal and wildlife นะครับ โอเค คุณครูก็ตอบได้เท่านี้นะครับ I ก็ you ไม่ตอบ I ก็ต้องตอบนะครับ <laughs> They will นะครับ they will do and make more projects to save largest animal and wildlife นะครับ and wildlife นะครับ อันนี้ครูหันเขียนย่อๆนะครับ โอเคนะครับ นักเรียนก็หวังว่าวันนี้ก็คงจะพอได้รับความรู้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ นักเรียนก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่ได้เข้ามาเรียนหนังสือในวันนี้นะครับ ก็พบกันใหม่ใน ครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคน สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีครับผม โอเค